ไอดอลชาวเกาหลีสองคนนี้ พวกเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก พวกเธออยากที่จะมาลิ้มลองอาหารไทย และสัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทย พวกเธอมีชื่อว่าจีอูและยูฮายอน โดยพวกเธอมาถ่ายทำรายการท่องเที่ยวที่ประเทศไทย และพวกเธอทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าที่ประเทศไทย จะมีอะไรให้พวกเธอได้ตื่นตาตื่นใจและแปลกหูแปลกตามากแค่ไหน โดยก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โดยที่เปิดคลิปมา จีอูและยูฮายอนกำลังเดินอยู่ริมถนนเมืองพัทยา พวกเธอบอกว่าตอนนี้พวกเธอรู้สึกหิวมากๆ แต่ติดปัญหาตรงที่พวกเธอไม่มีเงินเลยสักบาท ทางทีมงานเลยบอกพวกเธอว่าให้แสดงความสามารถอะไรก็ได้ แล้วพวกเธอจะให้เงินกับเธอ ซึ่งจีอูก็ได้แสดงความสามารถของเธอ นั่นก็คือการเต้น และพอจีอูเต้นอยู่นั้น ยูฮายอนก็มีท่าทางที่เขินอาย แล้วก็ค่อยๆเดินหนีพวกเธอออกไป หลังจากที่ยูฮายอนเธอก็ได้แสดงความสามารถของเธอเช่นกัน นั่นก็คือการเลียนแบบเสียงสุนัข แล้วมันก็เหมือนมากๆ จากนั้นทีมงานก็ได้ให้เงินกับพวกเธอเป็นจำนวนเงิน 200 บาท แล้วพวกเธอก็ได้นำเงินไปซื้ออาหารกินที่ร้านอาหารข้างทางพัทยา พวกเธอบอกว่ามันมีอาหารที่หลากหลาย และมันน่ากินไปหมดเลย เธอรู้สึกเลือกไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี หลังจากที่พวกเธอได้เดินดูร้านอาหารไปเรื่อยๆ เธอก็ตัดสินใจได้ว่า เธอจะกินอาหารที่ร้านนี้ โดยสิ่งแรกที่เลือกนั้นก็คือ หมูปิ้งสองไม้ และไส้กรอกอีสานหนึ่งไม้ รวมเป็นเงิน 90 บาท แล้วพวกเธอก็ได้ไปซื้อน้ำมะพร้าวอีกหนึ่งลูก ราคาประมาณ 60 บาท หลังจากที่เธอจ่ายเงินเสร็จ เธอก็ได้บอกว่านี่เป็นครั้งแรกของเธอที่ได้ลองซื้ออะไรแบบนี้ โดยเฉพาะน้ำมะพร้าว เธอไม่เคยกินเลย เพราะที่เกาหลีไม่มีมะพร้าว แต่จีอูบอกกับเธอว่า เธอเคยกินมาแล้ว แต่จำรสชาติของมันไม่ได้ จากนั้นพวกเธอก็ได้นำอาหารมากินที่ชายหาด แล้วก็ร้องเพลงพร้อมกับถ่ายรูป หลังจากที่พวกเธอได้ลองกินดู ทางทีมงานของพวกเธอก็ได้ถามว่ามันมีรสชาติอย่างไรบ้าง พวกเธอถึงได้บอกว่า มันทำให้พวกเธอนึกถึงตอนที่เป็นเด็ก ฉันเคยซื้อปลาตากแห้งที่หน้าโรงเรียนรสชาติมันเหมือนกันเลย แต่อันนี้มันเป็นแบบย่าง ส่วนตัวฉันชอบมากๆ ถ้าได้กินกับเบียร์มันคงจะดีมากๆเลย แล้วหลังจากนั้นพวกเธอก็ได้กินไปพร้อมกับชมวิวแล้วพูดว่าบรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลย ลมพัดเย็นสบาย วิวก็สวย พวกเธออยากที่จะเก็บช่วงเวลานี้ไว้นานๆ หลังจากกินเสร็จ ทีมงานก็ให้พวกเธอขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้าของโรงแรมที่เมืองพัทยา เพื่อให้พวกเธอได้ไปชมวิว ซึ่งที่ตรงนั้นก็เป็นจุดชมวิวที่ขึ้นชื่อมากในเมืองพัทยา แล้วพวกเธอก็ได้มานั่งที่ที่ทางทีมงานเตรียมเอาไว้ให้ เธอบอกว่าตรงนี้มันสวยมากๆ แล้วพวกเธอก็ได้บอกความรู้สึกของพวกเธอว่าบรรยากาศตรงนี้มันดีมากๆ จนทำให้ฉันอยากจะได้เบียร์สักแก้วมากิน ฉันไม่เคยรู้สึกดีแบบนี้มานานมากๆ ฉันรู้สึกดีที่ฉันตั้งใจทำงาน เก็บเงินมาเที่ยวที่ประเทศไทย หลังจากนั้นก็ได้มีอาหารมาเสิร์ฟพวกเธอ พวกเธอบอกว่ามันดูน่ากินมากๆ มันคือแซลมอนย่างเทอริยากิ พอพวกเธอได้ลองกินแล้ว พวกเธอก็ต้องบอกว่ามันอร่อยจริงๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้มองดูท้องฟ้า พระอาทิตย์ตกยามเย็น แล้วเธอได้บอกว่าท้องฟ้าที่นี่สวยจังเลย เธอรู้สึกมีความสุขมาก แล้วพวกเธอยังได้บอกอีกว่า พวกเราจะได้กลับมานี่อีกครั้งเมื่อไหร่ เพราะฉันตกหลุมรักที่นี่ไปแล้ว และหลังจากนั้นพวกเธอก็ได้กินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย แต่ดูเหมือนมันจะอร่อยเกินไป เพราะจีอูกินเพลินเกินไป จนกัดลิ้นตัวเอง นั่นทำให้เธอน้ำตาไหลเล็กน้อย จากนั้นพวกเธอก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับบรรยากาศเมืองพัทยา จีอูพูดว่า ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันได้อยู่ในอีกโลกหนึ่งเลย ฉันจะไม่มีวันลืมภาพตรงหน้าแน่ๆ ซึ่งฮยอนก็พยักหน้า แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร จนทีมงานได้ถามเธอว่าทำไมไม่พูดอะไรเลย เธอจึงตอบว่า เพราะอาหารอร่อยจัด ฉันเลยพูดไม่ได้ เพราะฉันกำลังกินอยู่ มันอร่อยมากๆ หลังจากนั้นทีมงานก็ได้ถามกับพวกเธอไปว่า พวกเธอรู้สึกยังไงเกี่ยวกับประเทศไทย ยูฮายอนเธอจึงได้ตอบไปว่า ฉันไม่ค่อยสนใจเรื่องอาหารมากนัก ดังนั้นฉันจึงไม่คิดว่ามันคุ้มค่าที่จะเสียเงินมากมายไปกับอาหาร แต่ควรจะใช้เงินไปกับการทำกิจกรรมอย่างอื่นมากกว่า อย่างเช่นการช้อปปิ้ง แล้วเธอก็บอกอีกว่า ถ้าฉันได้มาครั้งหน้า ฉันจะไปเล่นพาราเซลก่อนอย่างอื่นแน่นอน ที่ประเทศไทยมีอากาศอบอุ่นตลอดทั้งปี มันเหมือนกับว่าประเทศนี้ต้อนรับพวกเธอตลอด มันเหมือนกับอ้อมกอดของแม่เธอ ที่พร้อมจะโอบกอดพวกเธออยู่เสมอ และส่วนของจีอูก็ได้บอกว่าขนาดตี 3 ตี 4 แล้ว ก็ยังมีผู้คนพลุ่งพล่านกันมากมาย ดังนั้นหากคุณเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้และชอบทำกิจกรรม ประเทศไทยคงจะตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน และยูฮายอนก็ได้พูดเสริมต่อว่า ที่ประเทศไทยยังเป็นสถานที่ผ่อนคลายได้ดีอีกด้วย เพราะว่ามีร้านนวดเยอะมากๆ และพวกเขาก็นวดดีมากๆด้วย และคนที่นี่ก็นิสัยดี และเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมากๆ นี่มันน่าทึ่งจริงๆ เพราะไม่ว่าฉันจะเดินไปไหน ผู้คนที่นี่ก็มักจะบอกสวัสดี และขอบคุณฉันเสมอ มันทำให้ฉันรู้สึกประทับใจ และเป็นกันเองมากๆ หลังจากวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเกาหลีมากมาย ได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ โดยจะมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปฟังกันเลยค่ะ มาคอมเมนต์แรกกันเลยค่ะ เขาก็ได้บอกว่าประเทศไทยไม่เหมือนกับที่ฉันคิดเอาไว้เลย สื่อในเกาหลีหลอกฉันมาโดยตลอดเกี่ยวกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่า ทะเลที่ประเทศไทยมันดูสวยมากๆ และดูสะอาด และน่าเล่นกว่าทะเลที่เกาหลีซะอีก ฉันอยากจะลองไปที่นี่สักครั้ง แล้วความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่า อาหารที่ประเทศไทยมันดูน่ากินมากๆ ฉันอยากที่จะไปลองกินอาหารที่นี่จัง และความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ก็ได้บอกว่า จีอูและยูฮายอน พวกเธอดูสวยมากๆ เมื่ออยู่ท่ามกลางไฟแสงสีของเมืองพัทยา เอาละค่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่ทางเราได้หยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ